สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในเอ่อ mod StarCraft Evolution Complete นะฮะโดยในวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมแข่งขันนะก็คือการแข่งขันที่มีชื่อว่า StarCraft Evolution League นะฮะเป็นการแข่งขันโดยใช้ mod ตัวนี้แหละ StarCraft Evolution Complete นะฮะก็คือการเอา StarCraft หนึ่ง กับ สอง มาเจอกันใน Engine ของ StarCraft 2 นะฮะซึ่งในอีเวนต์นี้นะฮะคู่แรกนะครับเราอยู่กับคุณฟูหานะครับจาก clan Root นะฮะเปิดด้วยแคป pylon แล้วก็ลง forge นะฮะน่าจะเล่น Cannon Rush นะดูทรงแล้วนะครับ ส่ง probe วิ่งมา สอง ตัวขนาดนี้นะฮะอ่ะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับคุณอาเตชินะครับผมอาเตชิจาก clan อาคุตันนะฮะ อ่าเล่นเป็น Protoss จากภาค สอง นะครับอ่า คราวนี้ก็มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงอู้แต่ว่า pylon ตรงนี้เนี่ยเป็นของฝั่งสีแดงนะฮะคุณฟูฮาร์ด เล่น Cannon Rush ชัวร์ๆนะครับอย่างที่บอกไปนะครับซึ่งฝั่งสีน้ำเงินก็เล่นตามปกตินะฮะ ตรงนี้ว่าไงฟูฮาร์ดคุณก็ยังจะมาลง pylon ตรงนี้อีกนะครับป่วนใช้ได้เลยนะครับ อ่ะ ก็มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเป็นรอบ สามสิบสอง คนนะซึ่งแข่งอ่า best of three นะฮะก็คือคะแนน อ่าสองในสามนะครับพูดง่ายๆนะครับใครได้สองแต้มก่อนก็คือชนะนะครับแล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงโอ้โห เปิด pylon มา ล้อมหน้าล้อมหลังโอ้โห probe สองตัวนี้โดนกักขังอยู่ข้างในนะออกไม่ได้นะครับตรงนี้เป็น gateway โอ้โห gateway กับ photon cannon นะครับกด cancel กด cancel ทำไมครับ งงฝั่งสีแดงเขาจะอะไรยังไงครับเนี่ยงงไปหมดเลยนะอ่ะ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินสร้าง Zealot ออกมาแก้ทางไปก่อนพลางๆนะฮะ ตอนนี้ฝั่งสีแดงกำลังจะพังอย่างนะอย่างอย่าง ตรงนี้ว่าไงครับ อุ้ยเอา Zealot ออกมาแล้วแล้ว Zealot อยู่ไหนครับ Zealot อยู่นี่นะฮะมาฟัน pylon ของฝั่งสีแดงนะครับผม ตอนนี้ photon cannon cancel ไปอีกแล้วนะครับผมอ่าแล้วตอนนี้ว่าไงครับ gateway สร้างเสร็จแล้วนะครับกดเป็น Zealot ออกมาเช่นกันนะ ส่วนในบ้านนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะฝั่งสีน้ำเงินเข้ามา scout ตามปกตินะครับผม ไม่เจออะไรเลยนะเจออยู่แค่นี้นะครับผม <laughs> อ่ะ ว่าไงครับตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินเอาทั้ง Zealot เอาทั้ง probe มาช่วยกัน ทำลาย gateway นะฮะก่อนที่ Zealot ของฝั่งสีแดงจะออกมานะครับจะทันไหมครับผม ทันไหมทันไหมทันไหมโอ้ยทันอยู่นะครับเรียบร้อยครับ Zealot ออกมาไม่ทันนะแล้วฝั่งสีแดงอ่ะคุณฟูฮาร์ดอ่ะอุตส่าห์เล่น forge แล้วทำไมคุณไม่ลง photon cannon ให้มันจบๆไปเลยครับคุณจะ cancel ทำไมครับเนี่ย มันลงได้อยู่นะฮะแล้วตรงนี้ gateway ของใครเนี่ยฟูฮาร์ดเช่นกันนะฮะ photon cannon โอ้โห gateway มาอีกแล้วนะฝั่งสีน้ำเงินนี่แทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือมี Zealot แล้วนะ อ่ามี unit ที่เอาไว้ทำ damage ค่อนข้างเยอะนะครับเรียบร้อยครับแตกไปไม่ได้ cancel ด้วยนะเนี่ยตรงนี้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  แล้วตรงนี้ก็เป็น gateway นะครับ เค Photon Cannon กำลังมานะครับ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินนะ คุณอาติชิก็ลง Cybernetic Core นะครับ ได้เวลาพอดีนะ แต่ว่า Cybernetic Core unit ที่จะเปิด tech ของ Cyber Core นี้คุณจะต้องเก็บแก๊สนะฮะ แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินเขาไม่เก็บนะ เก็บแต่แร่นะครับ มันจะไม่มีแก๊สไว้ไปสร้างนะฮะ ตรงนี้ว่ายังไงเนี่ย โอเคมาแล้วครับ ป้อมปืนมาแล้วนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห ลง gateway ใหม่นะครับ Photon Cannon อีกสองนะครับผม ตรงนี้ไม่น่าทันนะฮะ cancel ไม่ cancel ด้วยนะครับ ตังหายไปร้อยห้าสิบโอ้โห เสียดายมากเลยนะ โอ้โห จะเป็นยังไงต่อครับ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่ก็ โอ้โห ขยันป้องกันบ้านเหลือเกินฮะ เขียวว่าไงครับ Shield Battery Gateway อืม กลับมานะฮะ แต่ว่า Cyber Core นี่มาแล้วนะ จังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงิน ตรงนี้ Zealot ของฝั่งสีแดงออกมาแล้วนะ เป็น custom model หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าที่แน่ๆ custom animation แน่นอนนะ น่าจะเป็นโมเดล เอ่อ จาก War Chest นะฮะ ไอ้ Classic Zealot ตรงนี้เอา probe มาช็อต แล้วก็ยังไม่ตายนะครับ ตรงนี้ฝั่งสีแดงยิงจากระยะไกลตรงนี้เลยนะครับ อ่ามีการลง Shield Battery แล้วนะครับ อ่า Shield Battery ตอนนี้นี่ฝั่ง เอ่อ StarCraft หนึ่งนะ ก็ เอ่อ ฝั่งเขาเรียกว่าไงภาค Brood War เนี่ยก็ใช้โมเดลของภาคแรกนะฮะ เป็น custom model นะครับ ส่วนป้อม Photon Cannon นี่เดี๋ยวโมเดลมันจะมาในอนาคตนะฮะ อันนี้ผมเห็นอยู่นะฮะใน Discord โอเคฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้สั่ง Stalker ออกมานะครับ ป้องกันบ้านนะครับ แตกนะโอ้โหพลิกคว่ำเข้ามาอยู่ในกองแร่นะฮะโอ้โหตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินเรียบร้อยครับผมโอ้โหสุดท้ายกลายเป็นฝั่งสีน้ำเงินกดยอมแพ้นะ จี จี Well Play นะครับผมทำให้คุณฟูฮาร์ดเนี่ยได้คะแนนขึ้นนำไปก่อนหนึ่งแต้มนะฮะ โอเคไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะครับอัตราที่สองนะฮะคุณฟูฮาร์ดอยู่ฝั่งซ้ายบนนะครับ ตอนนี้ได้คะแนนขึ้นนำไปแล้วหนึ่งต่อศูนย์นะฮะ ส่วนคุณอาเตชิอยู่ฝั่งซ้ายล่างนะครับ ตอนนี้ก็สลับภาคนะฮะ อาเตชินี่เล่นเป็นภาคแรกนะครับ ภาค Brood War นะ ส่วนคุณฟูฮาร์ดนี่ก็เล่นเป็นภาคสองนะครับผม อ่า <coughs> ขออภัยนะฮะ อ่ะ ตอนนี้อยู่ใน map Oceanborn แอล อี นะครับผม มาดูกันนะว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ จังหวะนี้ คุณฟูฮาร์ดและคุณอาเตชิโอเค ส่ง probe ออกไป scout นะฮะ ตามสูตรปกตินะครับ ไม่ได้มีอะไรวือหวานะ อ่า ซึ่งตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีน้ำเงิน อ่า pylon แล้วก็วาง gateway ไว้บนนี้เลยนะ แต่ว่าเหลือรูตรงนี้ ไม่ทราบว่าตัวเก็บแร่วิ่งผ่านได้ไหมโอเค ผ่านได้ชัดเจนนะ น่าจะ wall บ้านฝั่งนี้นะ อืม อาจจะสร้างเป็น gateway แล้วก็ Cyber Core หรือไม่ก็เป็น double gateway ก็ได้นะ แล้วตอนนี้เอ้าฝั่งคุณฟูฮัทคุณเล่นอย่างนี้อีกแล้วเหรอครับ โอ้โห Cannon Rush อีกแล้วนะ ฝั่งสีน้ำเงินเขาจะยังไงเนี่ย ฝั่งสีน้ำเงินนี่ เอ่อ โอเค ต้องรีบสร้าง unit ขึ้นมาให้ทันนะอ่ะแต่ว่าดีอยู่อย่างหนึ่งนะที่ฝั่งสีน้ำเงินเขาเห็นนะครับ สีน้ำเงินคุณอาเทชิโอเคไม่เห็นนี่ก็น่าจะแปลกแล้วนะครับ จังหวะนี้ระยะการมองเห็นนี่น่าจะโอเคถึงประมาณนี้พอดีนะอ่า Photon Cannon กำลังมานะครับ pylon ตอนนี้มีมาแล้วสองนะครับ แตกหนึ่งไปแล้วเรียบร้อยนะครับ โดน probe ช็อตนะฮะ ตรงนี้ gateway มาแล้วนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินกด Zealot มาเลยครับ กด Zealot ออกมา Zealot ยังไม่มานะ ช้าจัง ตรงนี้ Pylon Photon Cannon มี gateway ด้วยนะอาจสร้าง gateway ไว้ทำ body block นะฮะไม่ให้ probe เข้ามาช็อตตัว Photon Cannon ได้นะครับ แต่ว่าเข้ามาแล้วตัวหนึ่งนะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ไว้ครับ มี Pylon เออาฝั่งสีน้ำเงินกดเอ่อ Zealot มาแล้วนะ แต่ว่า StarCraft ภาคแรกเนี่ย หรือว่าภาค Brood War เนี่ย มันเอ่อ Nexus ไม่มี skill เอ่อ Chrono Boost นะฮะอ่าไม่สามารถที่จะไป Chrono Boost ตัวอ่าเร่งเวลาตัว gateway ได้นะฮะอืมจังหวะนี้อู้แต่ว่าพอเป็น skin นี้แล้วรู้สึกว่ามันดูสวยจัง <laughs> skin อ่า Classic Nexus นะฮะ อันนี้นี่ถูกอ่าเขาเอามาเพิ่มขนาดนะให้มันใหญ่ขึ้นนะ จริงๆ Classic Nexus จะจะเล็กกว่านี้นะโอเคครับตรงนี้ฝั่งคุณฟูฮาร์ดก็ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจนะฮะฝั่งสีน้ำเงินคุณตาเตชิก็เช่นกันนะครับ ส่ง probe เข้ามาช็อตนะครับ มี Zealot เข้ามาจิ้มด้วยนะฮะ จังหวะนี้แตกหนึ่งเอ้ยแตกไปแล้วนะ โอ้ไม่ได้แตกนะฮะแถวกดทุยลิ้นพันกัน กด cancel นะครับ แล้วตรงนี้อะไรเนี่ย Photon Cannon โอ้โห แล้วตรงนี้เอาฟูฮาร์ดแอบมาเปิด Pylon ข้างบนด้วย โอ้โห แล้วเอา Zealot มาแล้วนะครับ จิ้มไปทีหนึ่งโอ้ย probe แตกเรียบร้อยครับ ฝั่งสีแดง เหลือ probe ไหมเนี่ย ไม่เห็นฮะ โอเค ไม่เหลือแล้ว อาจจะต้อง จี จี นะ โอเค ไม่ จี จี นะ ฝั่งสีแดงกลับมาเล่น gateway ลงบ่อแก๊สตามปกตินะฮะ จังหวะนี้ อือหือ ช่วงนี้ยังไงครับผม ฝั่งสีแดงคุณฟูฮาร์ดอ่ะ ลง gateway ไว้นะครับ เสร็จแน่นอน แล้วก็น่าจะแตกแน่นอนฮะ มี Zealot เข้ามาจิ้มอย่างนี้นะครับซี Zealot สองตัวเลยนะครับ เรียบร้อยครับผม แล้วไม่จิ้มให้มันแตกด้วย คุณปล่อยทิ้งไว้ทำไมเนี่ย ฮัลโหล Robotics Facility นะครับฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โห เล่น Robo เลยนะครับ Reaver นี่มาแน่นอนนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ เอาแล้วตรงนี้โอเค gateway บึ้มไปแล้วนะครับเรียบร้อย เศษซากลอยสู่ด้านบน อ่า ตรงนี้เปิด Nexus นะครับกำลังมานะฮะ ตรงนี้ Dragoon ก็กำลังมาด้วย อ๋อใช่ Dragoon ตอนนี้เป็น skin ใหม่นะ เป็น skin ไม่ใช่ skin เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ โมเดลเลยด้วยซ้ำนะ เป็นโมเดลใหม่นะ เป็น custom model จากทีมงานนี่แหละ แต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าใครออกแบบนะฮะอืม Dragoon อันนี้ก็เป็นการออกแบบโมเดลอ้างอิงมาจากภาคแรกเป๊ะๆเลยนะฮะ อืม แต่ว่า stat นู่นนั่นนี่ทุกอย่างก็ใช้ตามภาคแรกแหละ อ่า บึม เรียบร้อยครับผม แล้วตรงนี้ไว้ครับฝั่งสีแดง เอ้า Zealot สีน้ำเงินเดินทางมาถึงแล้วนะครับกำลังจิ้มเข้าไปที่ Cybernetics Core นะฮะ อือหือถอยออกก่อนนะฮะจังหวะนี้ไว้ครับอ้อมมาตรงนี้เจอ Adept ว้าว Adept ยิงเข้าไปแล้วเป็นไงครับ อือหือจริง Adept นี่สู้ Zealot สองตัวพร้อมกันไม่ได้นะ ถึงแม้ว่า Adept มันจะเป็น unit ยิงก็เถอะนะครับ ต้องทิ้งระยะห่างดีๆนะจังหวะนี้ขึ้นมายิง โอเค มีเฉดคอยเปิดหมอกให้อยู่นะ โอ้โห แล้วตรงนี้โดนยิงฟรีๆเลยนะ อื้อหือ ตรงนี้ยังไงครับอ่ะดึงหนีนะโอ้โหป่วนใช้ได้ส่วนฝั่งสีแดงตรงนี้ก็เหลือแต่ pylon แล้วนะฮะ อ่า Dragoon ยิง ชิวๆเลยนะจังหวะนี้อ่า Dragoon รู้สึกว่าแอนิเมชันถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นแอนิเมชันจากภาคสองนะภาค Legacy of the Void นะ อ่าแต่ว่าตัวโมเดลก็เป็น custom นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะ เป็น custom ที่อ้างอิงมาจาก StarCraft ภาคแรกน่าจะ remaster เลยนะฮะละเอียดซะขนาดนี้นะครับ <laughs> อ่ะฝั่งสีแดงไว้ครับเอาเปิด Robo เช่นกันนะครับ Robotics Facility นะฮะอาวุธหนักก็กำลังจะมานะครับและตอนนี้ฝั่งสีแดงก็เอ่อ Supply Block ด้วยนะครับ จริงๆน่าจะสร้าง pylon เผื่อไว้สักสองสักสองอันนะนี่ไงอ่าอย่างนี้เลยครับโอเคเรียบร้อย pylon มาแล้วสร้างได้ยังนะฮะโอ้เพราะว่า pylon ตรงนี้แตกไปนะ อืม pylon ไอ้ที่ลงอ่าที่มันลงไว้นะครับ ลงไว้เผื่อทำอ่าอะไรนะ Cannon Rush เมื่อกี้นะฮะช่วงต้นเกมนะฮะ ก็เลย supply block ไปแต่ว่าตอนนี้นี่เขาส่ง Adept ไหลเข้ามาแล้วครับฝั่งสีน้ำเงินเห็นได้ทันนะฮะดึง probe หนีออกมานะครับจังหวะนี้ ว่ายังไงครับ Adept โอ้โหโดนรุม snipe อยู่นะแตกแน่นอนครับไม่เหลือนะเรียบร้อย ไปแล้วนะครับอ่าตรงนี้ Robo ฝั่งสีแดงมาแล้วนะครับเปิดเป็นอ่า Immortal มาก่อนนะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงิน <coughs> โว้ย ลิ้นพันกันอีกแล้ว <laughs> นะอ่ะฝั่งสีน้ำเงินนะครับมี shuttle แล้วก็ Reaver นะครับจะไปทำ Reaver Drop นะครับ ตามสูตร ภาคแรกเป๊ะๆนะฮะ แต่ว่าไอ้พวกนี้อาจจะต้องทำโมเดลใหม่นะมันดูแปลกๆนะครับ ตรงนี้โอเค Reaver ลงมาแล้วครับแล้ว Reaver ภาคแรกนี่ก็เหมือนกับภาคสองเลยครับก็คือต้องสร้าง Scarab ออกมายิงนะ เรียบร้อยแต่ตรงนี้ว่ายังไงครับอ่ารับขึ้นยานนะเจอ Immortal นะครับสู้ไม่ไหวนะต้องถอยก่อนนะจังหวะนี้ ส่วนตรงนี้ฝั่ง สีน้ำเงินคุณอาเตชิก็ โอเคกำลังฟาร์มนะครับโอ้ Observatory มาแล้วนะ เป็นสิ่งก่อสร้างที่ไว้ปลดล็อกตัว Observer นะซึ่ง Observer อยู่ไหนเขาน่าจะยังไม่สร้าง ตรงนี้ Gravity Drive อ่าเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของ shuttle นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซึ่ง shuttle พูดถึงแล้วมันอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่นะ โอเคอัปเกรดเสร็จแล้วครับโอ้โห shuttle บินเร็วมากนะฮะนี่โอ้โหปูดปาดปูดปาดเลยนะฮะ ปูดปาดปูดปาด <laughs> อ่าฝั่งสีแดงก็เล่นด้วยนะฮะนี่ยานขนส่งสมัยใหม่นะครับ Warp Prism นะฮะ อ่าแต่ว่า Warp Prism นี่ทำได้มากกว่าขนส่งนะครับก็คือแปลงร่างเป็น pylon ได้ด้วยนะ Singularity Charge ฝั่งสีน้ำเงินกำลังจะเสร็จนะครับผมอ่าเพิ่มระยะยิงให้กับ Dragoon นะแล้วตรงนี้มี Adept ไหลเข้ามาแตกเรียบร้อย นะครับโอ้โห อย่างเดือดแล้วยังไงครับตรงนี้ gateway กำลัง สร้าง Zealot ออกมาอยู่นะอ่ามาเพิ่มอีกสองหลังนะครับณจุดนี้นะแล้วตรงนี้ว่ายังไงครับเอาปะทะกันแล้วครับอือหือ Immortal ปะทะ Dragoon นะ Immortal มันคือ Dragoon เวอร์ชันอัปเกรดนะแต่ว่าอัปเกรดมาแล้วยิงภาคอากาศไม่ได้นะยิงได้แต่ภาคพื้นนะ อือหือตรงนี้เอาเข้าไปชิดอย่างนี้เลยนะฝั่งสีน้ำเงินมา drop Reaver หลังบ้านเอ้ยหลังหลังหลังกองทัพโอ้โหแล้วเจอ Immortal ยิงเข้าไปด้วยนะอือหืออย่างนี้บึ้มเรียบร้อยโอ้โห ทำไมหลุมมันใหญ่จัง <laughs> ตรงนี้อ้าวมาเจอ Immortal ไม่เหลือเช่นกันครับ จี จี ครับฝั่งสีแดง น่าจะไม่ไหวแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหยังจะ warp Stalker ลงมาสู้อีกนะฮะ มีทั้ง Zealot ทั้ง Dragoon ดรา Dragoon อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่นะ อ่า shuttle ตรงนี้มี Reaver ด้วยนะสองตัวนะครับ ตรงนี้อ่า drop เข้าไปเอ้ยไม่ใช่ยิงเข้าไปนะโอ้โหเรียบร้อยครับผมคุณฟูฮาร์ดกด จี จี นะทำให้ ในตานี้นะครับ อ่าชัยชนะได้ตกเป็นของคุณอาเตชีนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับผม อ่าอย่างที่คำนวณไว้นะฮะประมาณนี้โอเคไปที่เกมต่อไปกันเลยนะได้เลยนะครับ อ่ะตาที่สามนะศึกตัดสินนะครับผม คราวนี้คุณฟูฮาร์ดอยู่ฝั่งขวานะคุณอาเตชิอยู่ฝั่งซ้ายนะครับผมอ่าอยู่ใน map Golden Wall นะฮะ เป็น map ที่ จริงๆนี่ถูกถอดออกจาก map pool ในซีซั่นปัจจุบันของ StarCraft สอง แบบปกติไปแล้วนะฮะแต่ว่าใน mod นี้เนี่ยในเกมแข่งขันนี้เนี่ยเขายังเอา map นี้กลับมาใช้อยู่นะก็ไม่ทราบว่าด้วยเหตุผลอะไรนะน่าจะเป็นด้วยเหตุผลของความ balance ความ เขาเรียกว่าอะไรนะความความสมดุลไม่ใช่สมดุลเนี่ยความสมมาตรของ map นะซ้ายขวานะครับประมาณนี้อ่ะ อย่างไงก็ตามนะครับตอนนี้คะแนนเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง แล้วนะครับทั้งสองฝ่ายนะ โอเคคุณฟูฮาร์ดคราวนี้ก็เล่น Forge เหมือนเดิมนะครับผมเล่นอีกแล้วนะ Cannon Rush คุณจะเล่น Cannon Rush ทั้งสามเกมเลยนะนี่ขนาดสลับมา เป็นเหมือนเดิมแล้วนะเนี่ยคุณฟูฮาร์ดเนี่ยกลับมาเล่น Brood War เหมือนเดิมนะส่วนฝั่งคุณอาเตชิมาเล่น StarCraft สองเหมือนเดิมนะ อ่ามันเป็นกฎของการแข่งขันนี้นะ StarCraft Evolution League นะก็คือ อ่าเกมแรกคุณจะเล่นเป็นหนึ่งหรือสองก็ตามนะฮะ คุณจะเล่นเป็นภาคแรกหรือภาคสองก็ตามนะเกมต่อไปคุณจะต้องสลับนะครับแค่นั้นแหละแล้วก็สลับกันไปเรื่อยๆนะ ประมาณนี้นะครับ อืมโอเคแล้วตอนนี้โอ้โห Golden Wall ผมว่ามันเป็น map ที่มันสว่างเกินไปนะ ดูสิ โอ้โหสร้างสิ่งก่อสร้างทีนี่คือแบบโอ้โหสว่างมาก จ้าสุดๆเลยนะครับแล้วตรงนี้ว่าไงครับอาเตชิอ้าว gateway มาแล้วนะส่วนฝั่งคุณฟูฮะตรงนี้ลง Photon Cannon แล้ว คนงานอยู่ไหนคนงานอยู่นี่นะครับเอาติดนะครับออกไม่ได้ต้อง cancel นะครับโอ้ย cancel ออกมาก็โดนรุมเรียบร้อยครับ หายไปแล้วนะ probe ของฝั่งสีแดงนะครับโอ้เหลืออยู่ตัวหนึ่งนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไว้ครับ Photon Cannon เสร็จเรียบร้อยนะครับ ยิงอัดเข้าไปเลยครับแตกหนึ่งนะครับ probe แตกไปสองนะครับแล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงก็ยังพยายามที่จะสร้าง gateway ขึ้นมาอีกนะฮะ สู้สุดใจนะครับอ่าแล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินโอ้ยมี Zealot อยู่นะครับอ่าเอามาฟันกับป้อมได้อยู่นะครับ แตกเรียบร้อยครับผมว่าไงฝั่งสีน้ำเงินทุย ฝั่งสีแดงฟูลฮาร์ด ลง pylon อ่ะ pylon มาแล้วนะครับ gateway Photon Cannon อยู่ข้างหลังนู่นเลยนะฮะเอา gateway มาทำ body block นะฮะ อ่าไม่ให้ Zealot เข้ามาปะทะได้นะครับแต่ว่าฝั่งสีมันก็ จี จี well played ไปนะครับผมโอ้โห อย่างไวเลยนะจบภายในเวลาสองนาทีสิบวิเท่านั้นเองนะครับ อ่าอันนี้น่าจะสู้ยากแล้วเพราะว่าฝั่งสีน้ำเงินแทบไม่เหลือ unit คนงานแล้วนะจะเอาคนงานมาไล่ช็อตนี่ก็ คงใช้ได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องเก็บแร่นะครับส่วน Zealot นี่ก็น่าจะออกมาไม่ทันนะ อ่ะประมาณนี้นะครับซึ่งทำให้คุณฟูลฮาร์ดนะครับได้รับชัยชนะไปอีกครั้งสรุปคุณฟูลฮาร์ดก็ชนะไปในรอบสามสิบสองคนนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ยินดีด้วยนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ